สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม พบกับเรานะครับในช่องพังพี่ดาวอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแม่ต้อยนะครับผมกล้วยจากแม่ต้อยนะครับผม300คะแนนนะครับผมแล้วก็ น้ำพริกจากแม่สุนะครับผมน้ำพริกจากแม่สุที่สั่งจากแม่แดงให้ลูกๆได้รับประทานนะครับผมก็ให้คุณแม่ส่งมาให้ตั้งแต่บ้านนะครับผม
น้ำพริกแม่แดง
เอาไว้ให้คุณแม่
หนึ่งกระปุก
ทานที่บ้านหนึ่งกระปุกนะครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณ แม่สุมากๆเลยนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณแม่แดงมากๆด้วยนะครับผมที่ได้ให้ลูกๆได้ทานน้ำพริกนะครับผมจากแม่แดงนะครับผมก็ ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับผมก็ขอให้ คุณแม่นะครับผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ร่ำๆรวยๆเฮงๆตลอดปีแล้วก็ ตลอดไปนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมวันนี้ลูกๆมาทำเป็นคลิปนะครับแม่ๆมาทำเป็นคลิปให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะครับผม ก็ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผม <laughs> ก็มีแม่ๆบอกว่า ไลฟ์สดบอกว่าให้ มันกับทานข้าวด้วยกับลูกๆนะครับผมเดี๋ยวไว้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับแม่ๆเสาร์อาทิตย์นะครับผมเพราะว่าคุณพ่อก็จะได้อยู่ทานด้วยกันด้วยนะครับผม
ได้ทานข้าว นี่น้ำพริกแม่แดง
โอ้น้ำพริกนะครับผม น่าอร่อยมากเลยนะครับผม
แม่สุสั่งให้กินกับข้าววันนี้
เดี๋ ยวไปดูนะครับผมเมนูวันนี้นะครับแม่ๆครับผม ก็มีลาบหมูแล้วก็น้ำพริก จากแม่สุนะครับผมที่สั่งจากแม่แดงให้นะครับผม
แม่ น้ำพริกตาแม่แดงสั่งจากแม่สุ
โอ้น้ำพริก ครับผม
แม่สุสั่งให้ทานแล้วก็กล้วยหวาน
นี่ก็เป็นกล้วยแม่ต้อยนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณแม่ต้อย
ๆสั่งให้ลูกสาว
มากๆเลยนะครับผม นี่ส่วนพี่ดาวก็อยู่ใกล้ๆนะครับวันนี้นะครับแม่ๆเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สดลูกๆก็จะเอาป้อน กล้วยไปป้อนพี่ดาวนะครับผม
ดูหวีกล้วยก่อน
หวีใหญ่มากนะครับผมหวีละ20คะแนนนะครับผม
ต่อกับบ่ได้จะขอเขา
อยู่ที่นี่เขาไม่แถมไม่ต่อไม่ลดด้วยนะครับผมไม่ลดด้วย
6 หวีร้อยก็ไม่ได้นะคะแม่
ครับเขาขายหวี25แต่เรา เหมือนกับ
เราบอกว่ามีหวี 20 ไหม
บีวี 20ไหมนึกว่าเขาจะแถมให้ถ้าเป็นที่บ้านเราแถมเยอะเลยนะครับ
โอ้โหแถมเยอะนะคะแม่
ได้ 3ถุงนะครับผม
ถุงละ 5 หวี
ถุงละ 100 ถุงละ100หรือเปล่านะครับผม
ใช่ถุงละ5 หวีอันนี้ก็มีผักมีหัวละผ้านะคะแตงกวา
ครับผม ครับ
แล้วก็ลูกกระถิน
นี่ครับลูกกระถิน
ภาษาอีสานเพิ่นหน่วยภาคเกษตร
ก็คุณย่ากำลังตำส้มตำปุ๊กๆอยู่นะครับฝั่งนู้นนะครับผม คุณย่านะครับคุณย่า
ตำปัปปายาป๊อกป๊อก
ต้องให้คุณย่ารีวิวก่อนนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับผม
เขาเอิญนี่ยังก่อนนี้
บักกะดัน
กระดัน
เดี๋ยวให้คุณย่ารีวิวดูหน่อยเป็นไงน้ำพริกจากแม่แดง ซิม
ค่ะ เดี๋ยวเด้อ ซิมซิมก่อนเด้อค่ะเป็นตาแซ่บ
แซ่บแม่ ถ้าเด็กซิมเลยแซ่บแล้ว
หอมป่ะครับ
หอมหอมกระเทียม
โอ้ ผมชอบตรงที่กระเทียมเยอะๆนี่แหละครับผม
แซ่บแซ่บค่ะแม่แดงแซ่บแซ่บค่ะ
โอ้
ครับผมโอ้แซ่บ
ขอบพระคุณแม่สุ
แซ่
มากนะครับ
มากๆเลยนะคะ
บมากๆเลย
น้ำพริกจากเชียงใหม่นะครับผม
เดี๋ยวขาดเลย
ครับผม
กินข้าวเจ้า
ไว้กินถ้ามีข้าวเหนียวเนี่ยโอ้โหจ้ำกับข้าวเหนียวนี่แซ่บเลยครับผม
ขอข้าวเจ้าแซ่บ หอมห้วยห้วย
พระเจ้าฮ้อนๆพระเจ้าฮ้อนๆเอากล้วยไปต้อนลูกสาววันนี้อิ่มทั้งคนอิ่มทั้งช้างเลยนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณแม่ต้อยแม่สุมากๆเลยนะคะที่ให้ลูกๆนะคะได้ทานนะคะเมนูวันนี้แล้วก็ให้พี่ดาวนะคะได้กินกล้วยหวานๆด้วยนะคะขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับผม
อิ่มทั้งคนอิ่มทั้งช้าง
เรียนเชิญนะครับแม่ๆทานข้าวด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวลูกๆทำเป็นคลิปนะครับผมนี่ก็เป็นที่พักนะครับผม วันนี้ก็พักศาลาพักญาติเหมือนเดิมนะครับแม่ๆนี่ก็เป็นเต็นท์คุณพ่อนะครับ นี่ลูกๆนอนฝั่งนี้นะครับผมอันนี้เป็นรถวัดนะครับแม่ๆ <laughs> รถทางวัดนะครับผม พี่ดาวก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเอากล้วยไปให้ ลูกสาวแม่ๆ กินก่อนนะครับผมสักหนึ่งถุงก่อนลองท้องก่อนนะครับผมเดี๋ยว 3 ทุ่มนะครับผม 21 นาฬิกาลูกๆก็ มาไลฟ์นะครับผมเหมือนเดิมนะครับแม่ๆตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้รับชมก่อนนะครับผม
เข้าไปเลยค่ะ
โอ้ ลูกสาวแม่ๆได้กินอ้อยอยู่นะครับผม กินอ้อยวันนี้อยู่นอนติดกับเราเลยนะครับผมเราใช้โซ่นะครับผม นี่ครับผม ผูกโซ่กับล้อรถเลยนะครับผมแล้วก็ ขึงไปใส่ต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ผูกพี่ดาวไว้ตรงกลางนะครับผม แบบนี้อุ่นใจมากนะครับแม่ๆเพราะว่าได้นอนด้วยกันนะครับผม ถ้ามีสถานที่แบบนี้ทุกวันก็คงดีนะครับผม โอ้ ดูพี่ดาวกินกล้วยอันนี้เป็น ต้นกล้วยนะครับผมส่วนนี้เป็นอ้อยนะครับผมอ้อยนี่อ้อยคั้นน้ำนะครับผม อ้อยคั้นน้ำอ้อยน้ำคั้นนะครับผม <laughs> พี่ดาวขอบคุณค่าสวยเร็วขอบคุณค่าสวยก่อนขอบคุณค่าสวยขอบคุณค่าสวยเร็วขอบคุณแม่ต้อยก่อน ไม่เห็นกล้วยไม่เห็นกล้วย เอาขอบคุณค่าเร็ว ขอบคุณค่าเร็วเร็วกล้วยเร็วเอาขอบคุณค่าโอ้
โอ้ พอเห็นกล้วย
เสิร์ฟไปก่อนลองท้องก่อน กราบขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณกล้วยหวานๆนะครับผมจากแม่ต้อยมากๆเลยนะครับผม
นี่ถือให้
อร่อยเลยนะครับพี่ดาว โอ้ยแซ่บมากเอาอีกเอาอีกเอา
โอ้มีขอมีขอ
โอ้โห
เน่เน่เน่ดูดูทำดูทำ
อ่ะ กล้วยนี้ลูกใหญ่มากนะครับผมกล้วยอยู่ที่นี่ลูกใหญ่มากเลยนะครับผม
แน่แน่
เอาขอบคุณอีกครั้งเร็วขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณจ้าสวยจ้าสวยจ้าเสียง โอ้ อะ
ดูสายตาสายตามองกล้วย
แซ่บมากแซ่บมากนะครับผม ดูครับค่อยๆกินนี่ก็มีอ้อยนะครับผมนี่นะครับผมอยู่บนรถก็มีนะครับยังไม่หมดนะครับผมอ้อยกรอบนะครับผม
อ้อยกรอบ ต้นกล้วย
ต้นกล้วย
วันนี้
ดูพุงนะครับผม ไหน
เจ
มาส่องให้แม่ๆดูฝั่งนี้ก่อนดูพุงดูพุง
อหลวงตาใจดีโห
<laughs> หลวงตาใจดีมากนะครับผมคือถ้าหลวงตามีที่ผูกตอนกลางคืนเราคงได้กลับไปนอนกับหลวงตาอีกนะครับผมเพราะว่าหลวงตาไม่อยากให้เราไปเลยบอกว่า
จ้า หลวงตา ให้อยู่สัก 2-3 วัน
โอ้ย ไม่อยากให้ไปบอกว่ารักมากนะครับผมถูกใจมากเลยนะครับผมเพราะว่าเห็นลูกสาวแม่ๆนะสวย <laughs> บอกว่าให้ตัดอ้อยเอาหมดวัดเลยนะครับผม
ไม่ หลวงตาบอกให้ไปนอนในศาลาด้วยนะ
<laughs> หลวงตาบอกให้พี่ดาวไปนอนในศาลานะครับผมโอ้ <laughs> หลวงตาก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วง
ทำตัวน่ารักนะพี่ดาว
เอาอีกเอา
ดูสายตาด้วยมองกล้วยนั่นแน่นั่นแน่รู้
อันเนี้ยอันเนี้ยเอา โอ้ ลูกใหญ่มากน่าจะหวานมากเลยนะครับผม
หวานตัวซิมเร็ว
ไหนชิมได้ไหม
ลักซิมก่อนแล้ว
ขโมยพี่ดาวชิมแล้วนี่ โอ
เฮ็ดกล้วยบ้วชชีกินบ่ <laughs>
เอาไว้คราวหลังเอาไว้ทีหลัง
ของหวานเนาะ
<laughs> แต่ดูท่าแล้วน่าจะหวานเพราะว่ากล้วยนี้
แซ่บแก่จัดกล้วยแก่จัด
ลูกใหญ่มากนะครับลูกใหญ่มากเลย
หน่วยเต็มดี
หวานจริงๆนะครับกล้วย
หวาน ดูพี่ดาว พี่ดาวไหนขอบคุณค่าอีกครั้งก่อนนี่ อ้าปากไหนอ้าปากกว้างๆก่อนอ้าปากกว้างๆอ่ะดีใจนะดีใจนะ
เอาอ้าปากอ้าปาก
ดีใจดีใจดีใจไหนดีใจอ้าปากก่อนอ้าปากโอ้เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ถูกใจมากนะครับ
ถูกใจมาก
ถูกใจมากเลยนะครับพี่ดาว
ๆมีอะไรไม่ถูกใจถ้ามีของกินนะ
แซ่บมากไง
พี่ดาวบอกได้ทุกอย่างนะคะแม่ๆของกินถูกใจหมดนะคะ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับแม่ๆเวลา 21 นาฬิกานะครับผมไลฟ์สดกับ ช่องพังพี่ดาวอีกเช่นเคยนะครับแม่ๆส่งพี่ดาวเข้านอนนะครับผม
วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ
วันนี้ก็ไม่มีฝนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับแม่ๆ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมเข้ามาให้กำลังใจ ตลอดมานะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณนะครับขอกราบขอบพระคุณ
หมดแล้ว
แม่ต้อยอีกครั้งนะครับผมแล้วก็แม่สุนะครับผมแม่สุที่สั่งน้ำพริก
น้ำพริกแม่แดง
อร่อยอร่อยจากแม่แดงให้ลูกๆได้ทานนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ